ตะกร้อไม่เป็น
นี่ครับ
ไม่เป็น
ช่วงบ่ายๆครับ <laughs> นี่ครับมือชิมของเราครับเดี๋ยวเก็บมะยมจัดการเลยครับ อ่ะถือให้ไปเก็บให้ โนระวังหักนะอย่าให้มันหักนะ นี่ครับ ทางนี้ลูกใหญ่ๆอะ เอาถ้วยมานี่ เอาไปเก็บให้ เดี๋ยวไปกินด้วย ถ่ายพี่นะจับ ห้ามตกนะ โอ้ยลูกนี้ลูกใหญ่มากเลยว้าว มีเน่าด้วยนะ โอ้ อ่ะ เอาละ มาพี่มา นี่มา
แล้วถ้าครูบอกว่ามาสายจังแล้วก็บอกว่า <laughs> กินมะยมอยู่
แง่ ชวดนะลองเลย <laughs> เปรี้ยวจี๊ดต้องใส่น้ำพริกถึงจิ้ม ต้องตีให้มันแตกก่อน จี๊ดจ๊าดมากเลย โอ้ อย่างนี้เลยฮะ ฮะ อย่างนี้เลยฮะ โอ้ รู้เรื่องเลย
หวาน หวานตามากเลยอะ
โอ้ ใส่ไป3 เม็ดรู้เรื่องเลยฮะ จี๊ดจ๊าดมากเลย โอ้ โอ้เอาเทียมเม็ดดีกว่าไม่ไหว ต้องกินน้ำพริกให้มันถึงอะ
น้ำตาจะไหลแล้ว
อร่อย
แต่กัน
ต้องตีให้มันแตกกัดก่อนกัดก่อน กัดก่อนแล้วก็จิ้มมันจะได้ เนี่ยมันจะได้ติด โอ้ แซ่บ นี่เอาลังพวงนี่ฮะกินให้พี่ดูหน่อยนะ นี่ ลองกินไปนะ จับทางพวงนี้เลย จับทางพวงเลยได้ไหม ฮะ เอาทางพวงเลยอะอย่างเงี้ย แบบเนี้ย ลองกัดแบบนี้เลยแล้วเคี้ยวแบบปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเลยไปทำคลิปมาเอาเลยเอาน้ำพริกไปด้วย เอาเลย เอาเลย เออนั่นแหละ โอ้ เคี้ยวเคี้ยวค่อยๆเคี้ยว เป็นไงสุดๆไหม โอ้เคี้ยวกันนะก่อนกลืนนะ โอ้ เออ ไหวไหม โอ้ จี๊ดนะ
ถ้าครูขี่รถมาตามหนู
ตาพอแล้ว อ๋อ นี่ครับดูหน้าคนอัดไปใส่เม็ดเมื่อกี้ <laughs> สุดๆเลยครับ